เอ้า scatter รออีกแล้ว เฮ้ยมันเข้าดีเข้าอะไรอีกขนาดนี้วะเนี่ยพูดติดติดขัดขัด
Preview.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ในช่องของสล็อตตัวแตกนะครับผมเรามากันกับเกม Lucky Neko ครับผมตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในค่ายของ MEGAAMBET นะครับ ไปเริ่มกันเลยว่าแมวเหมียวตัวนี้มันจะแจกอะไรเราหรือเปล่าวันนี้ เรามากันที่ทุนแค่300กับอีก2บาทนั่นเอง เริ่มกันที่เบ็ด5บาทก่อนแล้วกันนะครับผมไปเราไป หมุนมื้อกันก่อนหมุนมื้อนะหมุนมื้อ เฮ้ย วันนี้ ยังไงดีเราจะได้ กำไรกลับไปเท่าไหร่นะครับผมมาดูกัน เงียบไปเลยสักพักหนึ่งเลยนะพักใหญ่ๆแล้ว เฮ้ย ไอแมวเหมียว ไอ้ scatter ว่ะยังไงยังไง ตึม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 เออจ้าเออยังไม่มายังไม่มายังไม่มาโอ้โหมีลุ้นอีกหลายช่องว่ะเอ้ยโอ้โหสวยแม่งมาเฉย <laughs> เออ ยังไงยังไงเก็บตัวคูณไปก่อนดีวะเออ ตัวคูณมาอีก2แล้วไปบึ้มตอนท้ายนะเออเป็นไงทุกคน ใช่ไหม หรือเปล่าเริ่มแปลกๆละ ไม่แปลกๆละ ยังไง ตัวคูณมาอีก2แต่มาไม่มีอะไรเข้าเลยสักตัวหนึ่งเออ คูณ16แล้วยังไม่ได้สักบาท ถามจริง ถามจริง เอ้ย โอ้ยทุเรศ เอ้ยพัดมาก็ยังดี ต่อไหมเจสวยสวย โอ้ แม่งเอ้ยบอกเก็บตัวคูณแม่งก็เก็บแต่ตัวคูณนะ99บาทเลขสวยว่ะไป หมายถึงให้เราแบบก้าวไปข้างหน้าก้าวต่อไปเรื่อยๆ เออ คูณ4ยังไงต่อยังไงต่อ เอ้ยโอ้โหช็อตนี้สวย เออแต่ได้แค่28บาท เอ้ยไปอีกยาวๆไป สวยสวยช็อตนี้ เอ้ย เอต่อยังไงมีอะไรอีกไหมไม่มี โอ้ย ได้มา500แล้วทุกคน ก็เพิ่ม bet ไปสิ10 บาทไป ไง เพิ่ม bet แล้วจะเสียไหม คิวมา ตัวคูณอีกหนึ่ง โอ้โหกองบวกซูชิแซลมอนแล้วยังไงพัดเข้าพัดสีม่วงวายแถวสองสวยงาม เฮ้ยวาววาววายวู้ถุย มารัวๆว่ะเฮ้ย โอ้โหช็อตนี้ scatter ด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ย ก็สวยทุกคนช็อตนี้223 บาทบวกอีก scatter เข้าอะไรเนี่ย รอบนี้อยากแต่เก็บตัวคูณให้แมวเหมียว ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอ้ย ยังไง รอบนี้ก็รอตั้งแต่แรกเลยสวยดิ คูณ4ยังไงต่อยังไงต่อ ซูชิบวกแมวอีก2ตัว J กับ Q เข้าแล้วแถว2มาไงไม่มีเอามี10อยู่ Y แถว2สวย ซูชิโอ้โหเต็มแผงเต็มหน้า ไง scatter มี3รอแล้วมาอีกหนึ่งไหม scatter ใน scatter ไหม มาไหม เอายังได้ลุ้นโอ้ย เฮ้ยเริ่มแจกเริ่มแจกเริ่มแตกแล้ว คาอยู่ที่คูณ8นะ สวยงามว่ะ 1,100ยังไง เอ้ยเอา scatter รออีกแล้วเฮ้ยมันเข้าดีเข้าอะไรอีกขนาดนี้วะเนี่ยพูดติดติดขัดขัด เอายังรออยู่ยังลุ้นยังลุ้น ตึบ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 ยังไงยังไงยังไง อุ้ย เฮ้ยก็ถือว่า สวยนะมีให้ลุ้นอะไรอย่างงี้นะ เค แล้วไง แล้วไง เก็บตัวคูณไปดี12ละคูณ12ละ นี่ คูณมาอีกหนึ่งเก็บไปก่อนเหลือ3หมุนนะ เริ่มเงียบ ดอกสุดท้ายยังไง ดอกสุดท้ายซูชิแถวหนึ่งไม่มา คูณ20โอ้โห scatter รอบนี้ได้มา 1,432 บาทครับทุกคนสวย ไปต่อ ยังไง ซื้อ feature โชว์ได้ทีนึงวะ scatter กี่ตัวนะ โอ้4ตัวสินะ ดูสิ เงินที่เราลงทุนไป750 บาทยังไง ยังไง เฮ้ย เหมือนจะไม่ดีทุกคน ขออะไรดีๆ เอ้ย คูณไปก่อนละกัน แมวบอกเก็บคูณไปก่อนนะไอ้หนู ไปต่อ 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 คูณ8เอ้ย แย่ แย่ปะเนี่ย มีอะไรไม่มี โอ้โห วีเหมือนจะไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย เอ้ย เอแถวหนึ่ง เออ เต็มหน้ากระดานไป ต่อยาวๆ ยังไง หยุด เฮ้ย เกือบเท่าทุนแล้วทุกคนอีกนิดนึง <laughs> ซื้อฟีเจอร์หวังกำไร ไม่ได้หวังทุนนะเว้ย เฮ้ย เร็ว ขอ ดอกสุดท้ายยังไง ยังไง ซูชิ คูณอีก เออ ขออีก เจ ต่อ สวยงาม ไง เอ้ย สอนนี้ ยาวเลย โอ้โห 480 กำไรมา ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่าขาดทุนนะ <laughs> เออ สวยว่ะ รับรางวัลไปดิ ยังไงผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผม วันนี้เรามาทุนที่ 300 แต่ว่าได้กำไรกลับมาเยอะอยู่นะ เป็นพันเลยนะ โอเคครับผม ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีเทคนิค มีเกมอะไรแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ครับผมยังไงแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ